สวัสดีค่ะชาว Chainlink ซาชาเป็น Chainlink Advocate ค่ะ เช่นเดียวกับทุกสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้ซาชาจะมาอัปเดต Top Integration ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ขอเริ่มต้นด้วย การบูรณาการ Chainlink Price Feed ด้วยความร่วมมือระหว่าง Amazon Web Service หรือ AWS และ Chainlink ทำให้ผู้ให้บริการข้อมูลสามารถปรับใช้โหนด Oracle ของ Chainlink บน AWS Cloud ได้อย่างง่ายดาย ด้วย AWS Chainlink Quick Start ซึ่งเป็น Workflow แบบคลิกเดียวในการขายข้อมูลของโลกแห่งความเป็นจริงสู่เครือข่ายบล็อกเชนต่างๆค่ะ Chainlink Price Feed พร้อมใช้งานได้แล้วบน Terra Testnet เพื่อนำข้อมูลตลาดระดับพรีเมียมมาสู่ระบบนิเวศ DeFi ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ผ่านการทดสอบตามเวลาของ Chainlink และข้อมูลคุณภาพสูงจะสนับสนุนโครงการต่างๆของ Terra ได้ เช่น Anchor Protocol และ Mirror Protocol ค่ะ Broccoli Network กำลังรวม Chainlink Price Feeds และ Keepers เพื่อรองรับ Green NFT และ DEX Aggregator เพื่อทำให้การออก Climate Impact Tokens เป็นไปได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะสะท้อนถึงค่าธรรมเนียมด้านสภาพอากาศในราคาตลาดที่ถูกต้อง และผสานรวมกับ BRF เพื่อกระจาย NFT ได้อย่างยุติธรรมค่ะ Protocol Layer 2 อย่าง Cartesi รวม Chainlink Price Feed เพื่อคำนวณรางวัล Staking ของผู้ใช้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น Cartesi ยังใช้ Oracle Chainlink Fast Gas เพื่อช่วยชดเชยผู้ใช้สำหรับต้นทุนก๊าซที่เกิดจากการ Staking ค่ะ Wu Network ใช้เครือข่าย Chainlink เพื่อเปิดตัว Oracle ข้อมูลตลาดสถาบันที่ปรับแต่งได้เอง ซึ่งจะสนับสนุน WooFi Swap DEX และเลือกพันธมิตร Wu Network เลือก Chainlink เนื่องจากเป็นผู้ให้บริการโหนดที่มีประสบการณ์และเชื่อถือได้ค่ะ Aurora เป็นโซลูชันการปรับขนาด Layer 2 ที่ใช้ EVM กำลังรวม Chainlink Price Feed ซึ่งจะช่วยให้นักพัฒนาของ Aurora สร้างแอป DeFi ที่ปลอดภัยและเชื่อมต่อกับภายนอกได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้เกิดกรณีการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ CRD Network เปิดตัวโหนด Chainlink อย่างเป็นทางการเพื่อนำโซลูชันการปฏิบัติตามข้อกำหนด Plug and Play มาสู่ DeFi ผู้ใช้สามารถลงทะเบียนข้อมูล KYC ของตนได้โดยใช้เครือข่าย CRD ซึ่งเป็นโปรโตคอล DeFi และจะสามารถอ้างอิงผ่านโหนด CRD Chainlink เพื่อตรวจสอบผู้ใช้ได้ค่ะ Unfederal Reserve ได้รวม Chainlink Price Feed เพื่อรองรับแพลตฟอร์ม Reserve Lending โดยใช้ Oracle ของ Chainlink เพื่อช่วยกำหนดความสามารถในการกู้ยืมของผู้ใช้ และเพื่อตรวจสอบสินเชื่อคงค้างว่ามีหลักประกันเพียงพอและสามารถชำระบัญชีได้ค่ะ Flash Loans Marketplace อย่าง Equalizer Finance ได้ผสานรวม Chainlink Price Feed เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับโปรเจกต์ทำฟาร์มที่ให้ผลตอบแทน Oracle การกระจายอำนาจของ Chainlink เป็นกุญแจสำคัญในการคำนวณผลตอบแทนให้แก่ผู้ใช้อย่างแม่นยำ และป้องกันการแทรกแซงตามราคาตลาดในปัจจุบันค่ะ แพลตฟอร์ม DEX และ IDO Launchpad Cody Finance กำลังผสานรวม Chainlink Price Feeds บน Solana เพื่อช่วยรับประกันอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดกลุ่ม IDO ข้ามเครือข่ายบล็อกเชน สิ่งนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถลงทุนในโปรเจกต์ DeFi ในระยะเริ่มต้นได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ Indigo Protocol กำลังรวม Chainlink Price Feed บน Cardano เพื่อรองรับโปรโตคอลสินทรัพย์ Mirror โดยใช้ข้อมูลคุณภาพสูงและโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งของ Chainlink จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าสินทรัพย์นั้นจะถูกสร้าง แลกเปลี่ยน ไถ่ถอน และชำระบัญชีตามมูลค่าตลาดที่ยุติธรรม Tracer DAO ได้รวม Chainlink Price Feed บน Mainnet ของ Arbitrum เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับราคาสินทรัพย์ใน Perpetual Pools และกำหนดมูลค่าการโอนย้ายระหว่าง Long and Short ได้อย่างแม่นยำ และเพื่อย้ายเงินทุนระหว่างผู้ใช้ค่ะ TradeStrike รวม Chainlink Price Feed สำหรับ Benchmark คุณภาพสูงใน TradeLite DEX Dashboard เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเปรียบเทียบราคา Spot กับเกณฑ์มาตรฐานระดับโลกที่เชื่อถือได้ ต่อไปเป็นการบูรณาการ Chainlink VRF ค่ะ Everipedia ได้รวม Chainlink VRF บน Polygon เพื่อเลือกผู้ชนะอย่างยุติธรรมและโปร่งใสใน NFT Raffles เพื่อให้รางวัลแก่ผู้ที่ stake Token IQ Parallel กำลังรวม Chainlink VRF เพื่อช่วยให้แน่ใจว่าการ์ดสุ่มในชุดการ์ด NFT และการกระจายแพ็กการ์ดเพื่อผู้ใช้ที่มีสิทธิ์ได้รับการ drop แพ็กที่กำลังจะมาถึงนั้น พิสูจน์ได้ว่ายุติธรรมและโปร่งใส Pixel Vault รวม Chainlink VRF เพื่อสุ่มแจก NFT ไปยังผู้ถือ Mint Pass อย่างยุติธรรมและโปร่งใส แพลตฟอร์มการจัดการสินทรัพย์ DeFi อย่าง XWin Finance รวม Chainlink VRF เพื่อนำการสุ่มที่ตรวจสอบได้มาสู่การจับรางวัลสำหรับการคัดเลือกผู้ชนะ Flippening Otters NFT ใช้ Chainlink VRF เพื่อสุ่มสร้าง NFT ที่ไม่ซ้ำกันจำนวน 9,999 รายการ ที่ให้รายละเอียดประวัติของ Ethereum และจะใช้ Chainlink Keepers เพื่อสร้าง Great Flippening Otters ตัวสุดท้ายโดยอัตโนมัติแก่ผู้โชคดี เมื่อเหรียญ Ethereum มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap แซงหน้า Bitcoin ต่อไปเป็นการบูรณาการ Keepers Animator Finance รวม Chainlink Keepers เพื่อให้ชุมชน Animator DAO เข้าถึงบริการอัตโนมัติเพื่อ Smart Contract ที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ ทำให้พวกเขาสามารถสร้างผลิตภัณฑ์บนระบบนิเวศ DeFi และ NFT ที่แข็งแกร่งและเป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้น Benchmark Protocol ได้รวม Chainlink Keepers เพื่อทำให้การ Rebase ของ Token Mark เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในช่วงที่มีตลาดผันผวนสูง ตามความสัมพันธ์กับตลาดทั่วโลกเป็นไปได้อย่างอัตโนมัติและกระจายอำนาจค่ะ ต่อไปเป็นการบูรณาการ Proof of Reserve ค่ะ News Crypto ได้รวม Chainlink Proof of Reserve เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยให้ Token Bridge ระหว่าง Stellar และ Polygon เพื่อตรวจสอบอย่างต่อเนื่องว่า Wrap XLM ทั้งหมดบน Polygon ได้รับการสนับสนุน 1 ต่อ 1 โดย XLM ที่จัดเก็บไว้ในเครือข่าย Stellar Blockchain Top Integration ของเราในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สรุปรายสัปดาห์ทั้งใน Facebook Telegram Group ของ Chainlink Thailand Official นะคะ พบกันใหม่กับการอัปเดตในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ